สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทาง รัฐบาลไทยเนาะ ครับแนวทางรัฐบาลไทยก็ผลออกนะครับรางวัลที่หนึ่งผลออกแปดหนึ่งแปด แปดเก้าสี่ นะครับแปดหนึ่งแปด แปดเก้าสี่นะครับส่วนเลขท้ายสามตัวนะครับออกเจ็ดแปดหนึ่งนะครับแล้วก็ หกห้าหกนะครับ ส่วนสองตัวออกห้าสี่เนาะ ครับก็มาดูแนวทางที่ผมลงให้นะครับ แนวทางที่ผมลงให้ก็เป็นชุดนี้เนาะ นะครับก็เด่นวิ่งโลดนะครับเลขก็ยังตัวเดิมอยู่นะครับ ไปดู นะครับ นี่คือผลออกอยู่ข้างๆเนาะ ส่วนแนวทางที่ผมลงให้ก็คือชุดนี้นะครับ ก็เข้าที่ เลขแปดเนาะตามจริงชุดวินชุดแรกนะครับแปดกับเก้า แปดกับเก้า ก็เน้นในที่เลขสองตัวที่ผมเน้นไม่เข้านะครับเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นเลขวิ่งนะครับ ก็เข้าวิ่งแปดที่หลักร้อย ครับวิ่งแปดเข้าที่หลักร้อย นะครับ ส่วนเก้าก็เข้าเนาะจะเป็นชุดวินชุดนี้นะครับเก้าอยู่ถูกตำแหน่งนะครับแปดเก้าไล่เลยแต่ผมไม่มีเลขสี่นะครับไม่มีเลขสี่ ชุดวินไม่มีเลขสี่ สี่ผมมาจับหลักร้อย ก็สี่แปดมีนะครับสี่แปด เก้าแปดแต่ผมไปจับเน้นที่เลขสอง สองมันไม่มานะครับ เนี่ย สี่แปด แต่ผมเติมเติมเติมเก้าเข้าไปมันก็ ติดนะครับ แต่เป็นชุดวินนะครับ แต่ผมไม่ได้จับให้แปดเก้าซึ่งมันเป็น ตัวประกบเนาะไอ้เก้าตัวประกบเลขเด่นเป็นเลขแปด ครับการจับชุดวินผมไม่ได้จับเรียงเลขเด่นนะครับของรัฐบาลไทยนะครับ เนี่ย ก็เสียดายเนาะมันอยู่ถูกมันได้สองตัวทุก จับสามตัวมันเข้าสองตัวทุกอันเนาะผิดตัวเดียวคือตำแหน่งคือเลขสอง ตำแหน่งคือเลขสองผิด นี่คือชุดแรกนะครับ ก็ถือว่าแนวทางเข้าเลขวิ่งอย่างเดียววิ่งแปดนะครับ ครับเราก็มาดูชุดที่สองนะครับชุดสรุป นะครับการเห็นชุดสรุปบ้างเนาะ ครับนี่คือชุดสรุปนะครับ ผมสรุปให้ชุดนี้นะครับ ก็มันก็ติดเลขแปดเลขเด่นผมเลขแปด มันก็เข้าไปวิ่งแปด แปดไปอยู่หลักร้อยเนาะมันออกแปด แปดเก้าสี่ ส่วนตัวที่ผมจับให้ใหม่จะเป็นชุดนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่มาเนาะนะครับสรุปห้าสองก็ไม่มา เจ็ดสองไม่มา นะครับ ไม่มาเลยนะครับสามตัวเนี่ย ชุดนี้หลุดหมดเลยนะครับ ส่วนเลข <coughs> เลขเด่น นะครับเน้นไปที่ล่างก็คือหกกับหนึ่งนะครับแต่มันไม่เข้าล่างเนาะล่างออกห้าสี่ นะครับออกห้าสี่ แต่ว่ามันไปเข้าสามตัวนะครับ เนี่ยมันไปเข้าสามตัว แต่ว่าใครซื้อลอตเตอรี่เนาะผมก็แนะนำเนาะบอกว่าซื้อล่างซื้อลอตเตอรี่เอ้ยลอตเตอรี่นะครับ เนี่ยแปดหนึ่งตรงๆถ้าว่าใครซื้อไล่นะ ก็มีโอกาสได้หรือว่าอาจจะเป็นมีดวงนะครับถ้าไปซื้อลอตเตอรี่แปดหนึ่งอาจจะติดเลขหน้าไว้เลขเจ็ดก็ได้ นะครับ เนี่ยมันเข้านะครับแต่ว่าไปอยู่ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่ครั้งที่หนึ่งเนาะนะครับครั้งที่หนึ่ง มันไปเข้าตัวนี้นะครับ แปดหนึ่งไปเข้านู่นอีกอะไปเข้า หลักแสน นะครับหลักแสนกับหลักหมื่น นะครับ เด็กล่างก็หลุดไปเนาะเด็กล่างสองตัวไม่เข้าไปเข้าสามตัว แปดหนึ่ง อยู่ในตำแหน่งเลยนะครับ แต่แต่ว่าท่านนำไปซื้อลอตเตอรี่นะแต่ว่ามีโอกาสได้ลุ้นนะครับแปดหนึ่งแต่ว่าท่านมีเลขเลขเจ็ดติดอยู่ด้านหน้าเนาะ ครับก็มาดูต่ออีกสำหรับชุด นี่เนี่ยชุดของผมมันหลุดเนี่ย จุดสิบหลักสิบกับหลักหน่วยมันหลุดนะครับมันไม่มานะครับหลุดเลย แต่ถามว่าพันร้อยเข้าไหมพันร้อยเข้านะครับเห็นไหมสองตำแหน่งเนี่ย พันร้อยเข้านะครับแต่ผมไปจับให้ที่สามเจ็ดแล้วสามแปด แล้วก็แปดเจ็ด ผมไม่ได้จับแปดแปดผมคิดว่าก็มีความคิดเหมือนกันเนาะบางทีว่าคิดว่าแปดแปดมันคงไม่ ไล่ไม่ติดขนาดนั้นเนาะมันก็มาจริงๆนะครับแต่ว่าผมไม่ได้จับ ผมผมไปจับที่เนี่ยแปดเจ็ดเห็นไหมครับแปดเจ็ดห้าสองผมผมเน้นที่ห้าสองอยู่แล้วนะครับ เลขเด่นผมนะครับห้าสองแต่ห้าสองมันไม่มาเนาะ เนี่ยพันร้อยเข้าเลยนะครับพันร้อยเข้าแปดแปด นะครับ มันก็บางทีแนวทางนะครับนะครับถึงว่าพันร้อยเข้ามันก็มีโอกาสได้ลุ้นนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับได้ลุ้นกันถ้าว่าเลขสิบหน่วยมันเข้ามันก็เข้าเลยสี่ตัวเลยนะ ถ้าว่ามันเข้านะครับ ผมก็ได้แค่แปดแปด ถ้าว่าเราจับชุดนี้นะครับก็จะได้แปดแปด แต่สิบ กับหน่วยนี่ของผมมันหลุดนะครับ แปดแปดเข้าเต็มๆหลักพันหลักร้อย แต่ว่าท่านนำไปซื้อลอตเตอรี่ท่านจับตัวนี้แต่จริงมันจับถ้าจับมันได้เท่าไหร่นะ ก็จะเป็นแปดเจ็ด แปดแปด สามเจ็ด สามแปด นะครับเห็นไหมครับสามเจ็ดสามแปด แต่ตำแหน่งที่มันเข้ามันส่วนใหญ่มันจะมันจะไขว้เนาะมันไม่มาตรงนะครับ เนี่ยมันเข้าแปดแปดเนี่ย พันร้อย แต่ถ้าว่าสิบหน่วย บนเนี่ยครับสิบกับหน่วยบนมันเข้านะ มีโอกาสได้ลุ้นนะครับ สี่ตัวรางวัลที่หนึ่งถ้าว่าใครไปซื้อเนี่ยถ้าว่าจับแปดแปดเนี่ย ของผมมันห้าสองเนี่ยมันออกเก้าสี่เห็นไหม สี่ตัว สี่ตัวหลังเข้ามีโอกาสมีโอกาสลุ้นแล้วนะครับ แต่น่าเสียดายเนาะนะครับแนวทางของผมบางทีการจับเลขเนาะมันจับไม่เข้านะครับ แต่ถามว่าถามว่าสูตรมันมีไม่มีนะครับ ก็ถือว่าแนวทางรัฐบาลไทยของผมก็ถือว่าเข้าเลขวิ่งอย่างเดียวเนาะวิ่งแปดนะครับส่วนตัวเจาะตัวเน้นตัวอะไรหลุดหมดนะครับ ส่วนถ้าว่าเลขล่างนะครับ ใครซื้อลอตเตอรี่แปดหนึ่งก็มีโอกาสได้ลุ้นแต่ว่ามีเจ็ดไว้ข้างหน้านะครับ ก็วันนี้ก็ดูผลออกแล้วเนาะก็ ลอง มาตามกันดูอีกนะครับมาตามกันดูสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะผมก็ลงให้ต่องวดเลยนะครับเพราะว่า บางทีนะครับ การจับจองลอตเตอรี่นะครับมัน มันรอเลขเนาะมันก็มีโอกาสล่าช้า ฉะนั้นก็ลงให้เลยนะครับ ลอตเตอรี่ยังไม่ออกเลยเนาะแต่ว่าผมลงให้ก่อนนะครับเรามาดูแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันที่สิบหกเนาะวันที่สิบหก เดือนสามนะครับพศ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด แนวทางนะครับบางทีท่านก็อาจจะเอาไปเทียบ เอาไปเทียบกับ ครับอาจเอาไปเทียบกับสำนักอื่นๆที่เขามีเลขวิ่งแม่นๆก็ลองเอาไปจับนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ก็ลองมาลุ้นกันนะครับวันนี้แนวทางนะครับผมจะลง ให้ก่อนเลยนะครับก็ลองเอาไปเผื่อท่านจะไปจับจองลอตเตอรี่ไว้เนาะนะครับ เผื่อมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งเรามาดู วันนี้นะครับ วันนี้ผมลงให้ตารางให้ก่อนเลยเนาะนะครับ จะได้นั่นหลักพันหลักร้อยนะ หลักพันหลักร้อยครับแนวทางนะครับมันก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์นะครับก็หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าคัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวนะครับที่มีโอกาส มากกว่ามามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับเรามาดูหลักพันหลักร้อยก่อนเนาะ หลักพันหลักร้อยวันนี้ผมให้ที่ หลักพันก่อนเนาะหลักพันก็คือห้า กับสี่ นะครับห้ากับสี่ส่วนหลักร้อยนะครับได้ศูนย์กับสี่ นะครับ ได้ชุดนี้นะครับพันร้อยเรามาดู หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ วันนี้ผมให้ที่หกกับแปด หกกับแปดอยู่ที่หลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยผมให้ที่ศูนย์กับเจ็ด เข้าใจเนาะนะครับสำหรับสมาชิก เดี๋ยวผมจะจับให้ก่อนนะครับ ส่วนหลักพันนะครับ จับทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นเลขห้าก่อนนะครับก็จะได้ห้าศูนย์ ห้าสี่ สี่ศูนย์ สี่สี่ กับสำหรับหลักพันกับหลักร้อยนะครับ งวดที่แล้วตำแหน่งที่มันเข้าก็คือตำแหน่งนี้นะครับห้าสี่ มันจะไขว้นะครับมันไม่ถ้ามันไม่มาตรงส่วนใหญ่จะไขว้นะครับมันไม่ค่อยตรงนะครับ ถ้าไขว้ก็ จะเป็นห้าสี่กับสี่ศูนย์นะครับก็สองตัวเน้นๆเนาะ หลักพันก็ลองไป ดูเอานะครับ แนวทางก็เป็นการคาดเดาและการคิดและการคำนวณนะครับก็ไม่มีใครทราบนะว่ามันจะมาจริงหรือไม่มาจริงนะครับ ก็ใช้ตามสูตรคิดเท่านั้นนะครับ ส่วนสิบหน่วยนะครับสิบหน่วยถ้าจับ จับทั้งหมดในอยู่ในนี้นะครับมันก็จะได้ หกศูนย์ หกเจ็ด แปดศูนย์ แล้วก็แปดเจ็ด นี่เป็นสูตรบนนะครับ นะครับเป็นสูตรบนเขียนเลยนะครับ บนก็หมายถึงสามตัวลอตเตอรี่นะครับหรือว่าสี่ตัวลอตเตอรี่นะครับแนวทางผม ก็จะได้ชุดนี้นะครับแต่ถามว่าวันนี้ผมชอบชุดไหนผมชอบเลขเจ็ดกับเลขแปดเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นแปด ตัวที่ผมจะชอบเอ้ยจับให้นะครับผมชอบสองชุดนะครับ ผมชอบแปดศูนย์ กับแปดเจ็ดนะครับ ฉะนั้นผมจะจับเฉพาะตัวที่ผมเน้นนะครับ ส่วนท่านต้องการเพิ่มเติมก็จับเอานะครับ เรามาดู เลขเด่น ชุดวินที่ผมจะจับให้นะครับ เลขเด่น วันที่สิบหกเดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเลขเด่นผมให้ที่ หนึ่ง เจ็ด ครับให้ที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับเลขวิ่ง นะครับก็จุดนี้นะครับ <coughs> ส่วนตัวที่ผมว่าผมชอบนะครับ ผมชอบที่เลขเจ็ด นะครับเลขวิ่งนะครับหรือว่าท่านจะเอาไปใช้ตัวเดียวก็ได้คือเจ็ดนะครับ ก็ระวังเลขหนึ่งนะครับหนึ่งกับเจ็ดระวังด้วยเนาะเลขเด่นมาด้วยกันเนี่ยหนึ่งกับเจ็ด แต่ชุดที่ว่าผมจับให้ติดบนก็มีหกศูนย์หกเจ็ดแปดศูนย์แปดเจ็ดนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ นี่ก็ติดบนอยู่แล้วนะมีหกศูนย์ หกเจ็ด แปดศูนย์แล้วก็ แปดเจ็ดนะครับก็ระวังหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งด้วยนะครับ เรามาดูผมจะจับชุดให้นะครับ สามตัวนะครับหลักร้อยมาได้ศูนย์กับสี่นะครับศูนย์กับสี่ ฉะนั้นผมจะจับที่ ตัวที่ผมเน้น มันจะมาศูนย์ศูนย์แปดไหม นะครับศูนย์กับสี่นะครับหลักร้อยสองตัวก็จับไปให้แค่สองชุดนี้ หรือเพิ่มเติมก็เป็นตัวนี้ก็ได้นะสี่ ก็ไม่แน่เนาะตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจับให้ชุดพิเศษตัวหนึ่ง จับในชุดนี้ก่อนนะครับ หลักร้อยนะครับศูนย์กับสี่ ก็จับไปเลยศูนย์เน้นที่เจ็ดตัวเดียวใช่ไหมก็ศูนย์เจ็ด สามตัวนะครับ อะไรติดเจ็ดบ้าง มีหกเจ็ดด้วยเนาะแปดเจ็ด เน้นก็คือตัวที่ผมเน้นก็ศูนย์แปดเจ็ด แล้วก็ ศูนย์แปดศูนย์เลย ก็ใส่ศูนย์ศูนย์แปดไปเลยเนาะนะครับศูนย์ศูนย์แปด หรือแปดศูนย์ศูนย์ อ้าวไม่แน่ หลักร้อยมันเป็นเลขศูนย์นะครับ สิบหน่วยมันก็สามารถสลับตำแหน่งกันได้นะครับก็ระวังนะครับฉะนั้นผมก็จะจับให้ที่ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์แปดหรือศูนย์แปดศูนย์ก็ได้นะครับ เนี่ยสองชุดเนี่ยเลขสี่ก็จะเป็น สี่แปดเจ็ด เอา สี่แปดศูนย์ไปเลยเนาะ นะครับสี่แปดศูนย์ แล้วก็สี่แปดเจ็ด เนี่ยสามตัวนะครับจับในชุดวิน จับตามตารางนะครับ จะได้ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเล่นเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ก็ สองชุดนี้น่าเล่นนะครับ ส่วนชุดพิเศษถ้าท่านจะเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ตอนสรุปนะครับ สรุปคือใกล้วันออกนะครับ ตัวนี้มันติดเลขสี่อยู่สี่กับศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ดโอกาสมายากเนาะนะครับก็จับให้ชุดเดียวก็สี่หนึ่งเจ็ดไปเลย สี่หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งกับเจ็ดส่วนใหญ่มันจะเอาเลขมากไปข้างหน้าเนาะ นะครับจะเป็นชุดนี้นะครับ สี่หนึ่งเจ็ดหรือสี่เจ็ดหนึ่ง นี่ ติดตามมา <coughs> เมื่อกี้ผมจับผิดนะชอบชุดนี้นะครับแต่ว่าเป็นชุดรอง สี่หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งขอไป ส่วนจับในตารางนี้เลยนะครับในตารางนี้นะครับผมก็จะจับให้แค่สองชุดนี้นะครับ ใครจะนำไปซื้อลอตเตอรี่นะครับสี่ตัวก็ดูหลักพันหลักร้อยนะครับ หลักพันหลักร้อยผมจับให้ชุดนี้นะครับ สามตัวอยู่ในชุดนี้นะครับสามตัวนะครับ ก็เน้นให้เฉพาะชุดนี้เนาะ สี่ชุดนะครับสามตัว แล้วก็เพิ่มเติมไปก็ ตัวนี้ไม่เอาเนาะก็เอาแค่ชุดนี้ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้า นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชุดนะครับสามตัว แต่ที่ฉีดไว้ก็เน้นๆก็สามชุดก็สี่แปดศูนย์ สี่แปดเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง ฉะนั้นสี่ตัวก็จะไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเอาไปซื้อลอตเตอรี่ก็หาลอตเตอรี่เพื่อได้ลุ้นกัน ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ห้าสี่ <coughs> จุดแรกเลยเนาะเอาจุดนี้เลย ห้า สี่ เจ็ดหนึ่ง นะครับชุดที่สอง เลขห้ากับเลขสี่นะครับสามารถสลับตำแหน่งกันได้เนาะนะครับ ถ้าเป็นศูนย์มันก็จะเป็นศูนย์นี่แหละศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์นี่แหละ ตัวนี้ก็น่าน่ากลัว มันชอบเบิ้ลนะ เดี๋ยวนี้รัฐบาลไทยก็ยังเบิ้ลอยู่เนาะ ห้าสี่เจ็ด จุดที่สองครับห้าสี่ มันจะแปดศูนย์หรือศูนย์แปด แปดศูนย์เนาะสี่แปดศูนย์ กับอีกชุดหนึ่งนะครับ ห้าสี่ แปดเจ็ด นี่ครับ สี่ตัวลอตเตอรี่นะครับ เผื่อได้ลุ้น แต่สามตัวก็ตามนี้เลยนะครับสามตัวก็เล่นโซนหลังนะครับเพราะว่าห้ากับสี่มันเป็นหลักพันนะครับ ท่านจะเอาห้ามาติดเติมก็ได้นะ สี่กับห้า ห้ามันอาจจะมาอยู่หลักร้อยหรือสี่อาจจะไปอยู่หลักพันนะครับมันก็สามารถสลับตำแหน่งกันได้เนาะตำแหน่งที่ผมใช้ จับนะครับผมใช้สองชุดนี้นะครับ ก็คือ ตำแหน่งห้าแล้วก็ตำแหน่งสี่ จับที่หลักพันหลักร้อยนะครับ ส่วนตำแหน่งที่ผมจับ เน้นๆแปดศูนย์ก็ค่อยนะครับก็เป็น แปดศูนย์กับแปดเจ็ดเนาะก็แค่ชุดนี้นะครับ เน้นๆแปดศูนย์กับแปดเจ็ด ส่วนชุดนี้เลขเด่นนะครับเลขเด่นหนึ่งกับเจ็ด นะครับก็เน้นในที่เลขเจ็ด ก็นี่ผมจับชุดนี้นะครับสามชุดเนี่ย เดี๋ยววันสรุปเดี๋ยวผมจะเขียนให้ใหม่นะครับวันนี้ก็เอาตามนี้ก่อนเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับก็คลิปมันก็ยาวเกินแล้วนะครับ นะครับหลักร้อยหลักพันหลักพันหลักร้อยนะครับผมให้ที่ห้ากับสี่นะครับผมจับให้ห้ากับสี่หรือใครจะจับเพิ่มเติมก็ได้เนาะนี่ผมจับไว้ข้างล่างนะครับท่านจะใช้ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับแต่ตำแหน่งที่มันออกแปดแปดคือชุดนี้นะครับ แต่ว่าใครได้ดูคลิปเนาะนะครับตำแหน่งที่มันออกคือชุดนี้นะครับ ส่วนสิบกับหน่วยนะครับท่านไม่ชอบตัวที่ผมจับหรือว่าได้จากสำนักอื่นหรือที่ใดก็ลองเอามาจับดูก็ได้ หลักพันจับแล้วห้าสี่แล้วท่านก็เติมเข้าไปเลยนะครับ เข้าใจเนาะนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ สามตัวเน้นๆที่ว่าผมติ๊กให้ก็มีสี่เจ็ดหนึ่ง สี่แปดศูนย์ แล้วก็สี่แปดเจ็ด ครับ ก็จะเพิ่มเติมเข้าไปก็ระวังศูนย์ศูนย์แปด ครับระวังศูนย์ศูนย์แปด ชุดนี้ จะเพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับซื้อลอตเตอรี่ก็หนึ่งสองสาม นะงบน้อยๆก็สามใบหนึ่งสองสาม ส่วนใครซื้อ ฉลาก เอ็ม สาม ก็ตามนี้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชุดห้าชุด ส่วนสองตัว นะครับสองตัว ก็เป็นชุดนี้นะครับใครจะเพิ่มเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ ก็จะเป็นห้าชุด แต่บางทีท่านอาจจะฟังคลิปนะฟังคลิปให้ดีๆเนาะนะครับบางทีผมแนะนำไปนะครับ แต่ตามนี้เลยนะครับเก็บเอาไว้เลยนะครับแต่ผมจับให้ทั้งหมดตามนี้สี่ตัวลอตเตอรี่ นะครับสี่ตัวด้านหลังนะครับ เพื่อได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบหก เดือนสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับก็ลงให้ก่อนเนาะนะครับ เพื่อท่านจะไปจับจองลอตเตอรี่เอาไว้นะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ